ที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 5 ชอนตะวันเกม โดยมีนายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาและนักกีฬาเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ ได้กล่าวรายงานและสรุปผลการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 5 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-28 เมษายน และร่วมส่งมอบธงกีฬาให้แก่จังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 6 เมืองโอ่งเกมต่อไป ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์อยู่ลำดับที่ 19 มี 11 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน และ 23 เหรียญทองแดง รวม 47 เหรียญ และสรุปลำดับดังนี้ อันดับ 1 กรุงเทพมหานคร มีเหรียญทอง 139 เหรียญ เหรียญเงิน 83 เหรียญ และเหรียญทองแดง 63 เหรียญ รวมทั้งหมด 285 เหรียญ อันดับที่ 2 จังหวัดเชียงใหม่ เหรียญทอง 33 เหรียญ เหรียญเงิน 35 เหรียญ และเหรียญทองแดง 36 เหรียญ รวมทั้งหมด 104 เหรียญ และอันดับ 3 จังหวัดสงขลา เหรียญทอง 31 เหรียญ เหรียญเงิน 35 เหรียญ และเหรียญทองแดง 24 เหรียญ รวมทั้งหมด 90 เหรียญ โดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้ถือได้ว่าประสบความสำเร็จ นักกีฬาได้มีโอกาสแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ มีนักกีฬาทำลายสถิติหลายรายการ และเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดนครสวรรค์ และยังสร้างจิตสำนึกการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยรูปแบบการจัดการแข่งขันกีฬาสีขาวอีกด้วย